สวัสดีครับ คลิปนี้แชร์ประสบการณ์ฝึกว่ายน้ำเองทำยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นจำเป็นนะครับปึ๊บหนึ่งนะครับ แว่นตาว่ายน้ำสองหมวกว่ายน้ำนะครับสามที่อุดหูนะครับ สี่นะครับที่หนีบจมูกนะครับ เพื่อบังคับให้เราหายใจทางปากอย่างเดียวนะครับ ทุกคนว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วนะครับ เชื่อผมทุกคนว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว ใครเคยฝึกว่ายน้ำหรือใครเคยตกน้ำตุ้มแรกนะครับที่ลงไปเราจะว่ายน้ำตะเกียกตะกายได้ทุกคนถูกต้องไหมครับ แต่ปัญหาของคนที่ว่ายน้ำไม่ได้คือ เมื่อเราตะเกียกตะกายในอึดใจแรกจบปุ๊บพอเราต้องการจะหายใจ เราดันไป สูดน้ำเข้าทางปากทางจมูกสำลักน้ำในการหายใจเฮือกที่สองนะครับ ทำให้ พอสำลักน้ำทีนี้ไปไม่เป็นละมันจะรวนแล้วนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่ต้องมีอีกหนึ่งตัวนะครับ คือตัวนี้คือ snorkel นะครับ มันไม่ใช่ snorkel ดำน้ำดูปะการังนะ ถ้าดำน้ำดูปะการังเวลาเราคาบตรงนี้นะครับ ปุ๊บท่อมันจะออกด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ แต่ snorkel ฝึกว่ายน้ำนะครับ เวลาเราคาบตรงนี้ปุ๊บ ท่อมันจะออกตรงกลางนะครับ เหมือนปลาฉลามพุ่งไปอย่างนี้นะครับว่ายตรงไปอย่างนี้เรื่อยๆปุ๊บนะครับ เมื่อเรามีท่อตัวนี้นะครับ คาบอยู่ที่ปาก เรากระโดดลงไปในน้ำตื้มนะครับ ท่อตัวนี้จะอยู่เหนือน้ำนะครับ เราจะหายใจทางปากนะครับ เราก็ว่ายไปเรื่อยๆ พอลงไปอึดใจแรกเราก็ว่ายไปฟืบ พออึดใจที่สองที่เรามีปัญหา ถ้าเราไม่มีท่อตัวนี้มีใส่ไปแค่นี้พอเราหายใจไม่เป็นปุ๊บเราจะกลัวแล้วมันจะจม มันจะเริ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวจะจมนะครับทำให้เรากลัวการว่ายน้ำไปเลย แต่ถ้าเรามีท่อตัวนี้ พอเราหายใจเฮือกที่สอง มันก็มีแต่อากาศเข้ามาฟืบแล้วเฮ้ยเราก็หายเราก็สามารถว่ายไปเรื่อยๆ พอฮึบที่สามเราก็ สูดเข้าตรงนี้เป่าออกที่เก่านะครับ เข้าออกท่อเดิม เนาะประมาณนี้นะครับ เราก็ว่ายไปเรื่อยๆ จากอึดใจเดียวเนี่ยแล้วเราตะเกียกตะกาย อันนี้เราก็เพิ่มเป็นเฮ้ยสูตรที่สอง ว่ายน้ำ สูตรที่สาม ว่ายน้ำปัญหาต่อไปคือการจัดท่าทางความแข็งแรงระบบหายใจนะครับเราอาจจะแบบสูดได้สามฟืดแล้วเราก็เฮ้ยไม่ไหวแล้วหมดแรง ต่อไปอีกรอบนึงก็อ้าวห้าฟืดหกฟืดเจ็ดฟืดยี่สิบห้าเมตรห้าสิบเมตรร้อยเมตรค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับว่ายน้ำไม่ใช่วันเดียวเป็นนะครับมันต้องค่อยๆ พัฒนาระบบการหายใจนะครับกล้ามเนื้อนะครับฝึกท่าทางไปเรื่อยๆนะครับผมใช้เวลาเป็นปีสองปีนะครับกว่าจะพบเคล็ดลับนี้นะครับแรกๆผมก็ไม่มีตัวนี้ ผมก็ว่ายตัวนี้อย่างเดียวเป็นปีๆก็ว่ายไม่เป็นนะครับ มันก็อย่างอย่างที่ผมบอกนะมันกลัวในการหายใจเฮ้ย เดี๋ยวน้ำเข้าจมูกน้ำเข้าหูหายใจแล้วก็สำลักเดี๋ยวก็จมๆยืนๆอยู่นั่นแหละผมฝึกว่ายน้ำในสระนะครับ นะครับสระ standard ห้าสิบเมตรอะ ว่ายได้อึดใจสองอึดใจก็ต้องไปยืนอีกแล้วนะครับแต่ถ้ามีตัวนี้ เราจะว่ายลอยเหนือน้ำตลอดยาวห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรไปกลับนะครับหรือใครจะแนวขวางยี่สิบห้าเมตรไปก่อนนะครับค่อยๆพัฒนา สองอึดใจสามอึดใจสี่อึดใจไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆว่ายใจเย็นๆครับเมื่อมีอุปกรณ์พร้อมนะครับเราจะว่ายน้ำสนุกขึ้นนะครับแล้วพอเราว่ายเป็นเราก็ค่อยๆเฮ้ย อาจจะใส่ท่อตัวนี้เป็นแป๊บนึงนะครับรอบนึงพอขากลับเราถอดท่อออกดินะครับแล้วเราก็ค่อยๆพอเราท่าทางเราได้แล้วความแข็งแรงเราได้แล้วระบบหายใจเราดีแล้วเราค่อยมาฝึก ที่ไม่ต้องใช้ท่อค่อยเอียงหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่ถนัดนะครับจะจ้วงเดียวสองจ้วงสามจ้วงแล้วค่อยขึ้นมาหายใจอันนี้แล้วแต่นะครับอันดับแรก ใช้ท่อนี้เพื่อหายใจอึดที่สองเวลาเราตกน้ำไปโคมแรกพอ มันมีอึดใจที่หนึ่งอยู่ใช่ไหมพอเราจะ <gasps> อึดที่สองเข้ามาเนี่ยมันตะเกียกตะกายแล้วนะครับพอมีท่อตัวนี้เชื่อผมนะครับใครที่จะฝึกว่ายน้ำเอง มีท่อตัวนี้ ง่ายขึ้นมาเยอะ หลายคนว่ายเป็นเพราะท่อตัวนี้นะครับลองดูนะครับ มาลองว่ายกันจริงๆดูครับใส่ที่หนีบจมูกนะครับเพื่อบังคับให้เราหายใจทางปากนะครับใส่แว่นตาเข้าไปนะครับใส่สายไกด์นะครับสำหรับบังคับท่อให้อยู่ตรงกลางหัวนะครับปึ๊บใส่ที่อุดหูนะครับใส่หมวกว่ายน้ำนะครับโอเคจากนั้นนะครับตัวนี้คือท่อหายใจของเรานะครับเคลียร์น้ำออกก่อนนะครับสอดเข้าไปที่ตรงกลางไกด์นะครับใช้ปากคาบนะครับปึ๊บ ท่อมันจะเหมือนปลาฉลามแล้วนะครับอยู่ตรงกลางหัวนะครับลองมุดน้ำลงไปนะครับมีน้ำเข้าที่แว่นตาไหมนะครับลองหายใจดูนะครับหายใจเข้าหายใจออกมีน้ำในท่อไหมนะครับเมื่อทุกอย่างเคลียร์แล้วนะครับเราก็ลองว่ายไปนะครับเห็นไหมครับท่อมันจะอยู่เหนือน้ำหายใจเข้าหายใจออกผ่านท่อนะครับค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับว่ายวันละนิดวันละนิดวันละนิดค่อยๆเพิ่มระยะไปเรื่อยๆนะครับฝึกความแข็งแรงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมว่ายไปกลับแบบไม่พักโดยการหายใจผ่าน snorkel อย่างเดียวนะครับก็แชร์ไว้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคแล้วกันนะครับเทคนิคการว่ายน้ำมีเยอะนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมใช้เทคนิคนี้จนผมว่ายได้นะครับพอเราแข็งแกร่งแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องใช้ snorkel แล้วนะครับจะฟรีสไตล์หรือท่าไหนๆเราก็เอาไปฝึกเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคนะครับพอเรามาฝึกว่ายบ่อยๆนะครับทุกอย่างปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับระบบหายใจนะครับร่างกายแข็งแรงจัดท่าทางได้ดีแล้วนะครับเราก็ลองว่ายแบบไม่ใช้ snorkel นะครับ อ่านี่นะครับผมว่ายฟรีสไตล์นะครับปึ๊บนี่นะครับเอียงหน้าขึ้นมาหายใจได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ยากไม่ยากแต่ไม่ง่ายนะครับว่ายน้ำต้องสม่ำเสมอนะครับ ค่อยๆปรับวันละนิดวันละนิดวันละนิดนะครับ ค่อยๆเพิ่มความแข็งแรง ค่อยๆปรับท่าไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าหัวร้อนนะครับ บางคนแบบเฮ้ยจะเอาอาทิตย์เดียวเดือนเดียวนะครับ อย่างนั้นก็ลองจ้างโค้ชดูนะครับ แต่ถ้าไม่จ้างโค้ชไม่รีบแบบผม ผมใช้เทคนิคนี้นะครับ ผมสามารถว่ายได้นะครับ ไปกลับก็ พอสมควรนะตามความแข็งแรงนะครับ ถ้ามาบ่อยๆก็ได้หลายร้อยเมตรอยู่นะครับ แต่ถ้านานๆมาทีนึงก็ห้าสิบเมตรร้อยเมตรนี่ก็แหกแล้วนะครับ ต้องพักนะครับ อืม ยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้คนที่กำลังฝึกว่ายน้ำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเด็กจะแก่อะไรยังไง ทุกคนว่ายน้ำเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราตกน้ำไปตุ้มแรกนะครับ ใครเคยฝึกว่ายน้ำหรือใครเคยตกน้ำจมน้ำนะครับ ลงไปในน้ำตุ้มแรกอึดใจแรกทุกคนจะว่ายน้ำได้นะครับ แต่ปัญหาคือเรา เฮือกที่สองเนี่ยเราจะสำลักและทีนี้ทุกอย่างจะรวนแล้วนะครับ เมื่อเราสำลักน้ำแล้วเราจะไปไม่เป็นแล้วนะครับ จะจมตะเกียกตะกายเฮ้ยน้ำมันจี๊ดเข้าหัวนะครับ ประมาณนั้นทำให้เรากลัวการว่ายน้ำฝึกว่ายน้ำไม่เอาแล้วชีวิตนี้จะไม่ว่ายน้ำนะครับ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะไม่รู้มันไปเกลียดไปกลัวฝังใจอะไรมายังไงนะครับ ไปนั่งริมน้ำเฉยๆนะพาไปนั่งริมแม่น้ำนะมันไม่เข้าใกล้เลยนะครับ เคยคว้าตัวมันแกล้งมันอ่ะ คว้ามันไปนั่งริมตลิ่งอ่ะ มันร้องไห้วิ่งหนีเลยนะครับ มันร้องไห้แบบจริงจังเลย คือแบบกลัวมากนะฝังใจมาก ถ้าใครมีความฝังใจอย่างนั้นนะครับ แล้วยังในใจลึกๆยังอยากฝึกว่ายน้ำอยู่นะ เพื่อลบความกลัวนั้นออกไปนะครับ ลองวิธีผมนะครับ ผมว่าช่วยได้ไม่มากก็น้อยอ่ะ เมื่อเราเฮือกสองเฮือกสามเราหายใจแล้วไม่สำลักอ่ะ เมื่อนั้นนะครับ เราจะว่ายน้ำค่อยๆว่ายน้ำได้สนุกขึ้น ว่ายน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ snorkel ตัวนี้ ผมแต่ก่อนผมซื้อมาจาก AliExpress อะเดี๋ยวนี้ไม่รู้มันยังมีหรือเปล่า Lazada Shopee ยังไงก็ลองดูนะครับ หาซื้อไม่ยาก ติดที่สำคัญกว่าการซื้ออุปกรณ์พวกนี้คือ ใจที่เราจะกลับมาว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ๆว่ะ เราดูใน YouTube อ่ะ เราก็อาจารย์เขาก็สอนจัดแขนแขนหนึ่งสองจ้วงขาเขือต้องตีอย่างนี้ขึ้นมาหายใจอย่างนี้ แต่ปัญหาของเราไม่ใช่ท่าทางนะ ปัญหาของเราคือ การหายใจ คือผมเริ่มจากศูนย์จริงๆ ว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆ ผมก็เลยรู้ปัญหานะครับ มันไม่ใช่ท่าทาง กูว่ายได้ กูลงไปในน้ำตุ้มแรกกูก็ว่ายได้ แต่ปัญหากูคือ กูหายใจไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยเฮ้ย มันมี snorkel ตัวนี้ ซื้อมาลองดู พอเราหายใจได้ ร่างกายแข็งแรง เราไม่กลัวแล้ว ที่เหลือสบายแล้วครับ ลองดูครับ